Day trip อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ EP 2 ต่อกันด้วยร้านกาแฟสำหรับสายมินิมอลสกูตก้าคาเฟ่เป็นคาเฟ่ที่น่ารัก เอ้ย น่ามาเป็นอย่างมาก เพราะเป็นคาเฟ่ที่คลาสสิกมาก ๆ จุดเด่นของคาเฟ่แห่งนี้ คือการปลูกโกโก้เอง และนำวัตถุดิบโกโก้ปรุงเป็นน้ำแสนอร่อย และอีกหนึ่งจุดที่สนใจสำหรับที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์รถเก่า ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า100 ล้าน หลังจากนั้นเราก็ไปดูฟาร์มโคนม เป็นฟาร์มโคนมที่ใหญ่มากๆ มีน้องวัวเกือบ100ตัวกันเลยทีเดียว นี่ก็เป็นขั้นตอนในการรีดนมน้องวัว ขั้นตอนแรกเราก็ต้อง test นมก่อนว่าน้ำนมสามารถใช้ได้ไหม หลังจากนั้นเราก็ใช้เครื่องในการรีดน้ำนมของน้องวัวออกมาแบบนี้ น้องวัวหนึ่งตัวได้น้ำนมเยอะมากๆเลย ใครอยากมาดูน้องๆน่ารัก เอ้ยน้องวัวน่ารัก ก็มาที่วินมิลฟาร์มนั้นเราก็มาเติมความสดชื่น ที่บ้านสวนมะยงชิด เป็นสวนมะยงชิดสไตล์รีสอร์ทและคาเฟ่1 2 3ชน แต่พี่มีนขอวิ่งไปดูสวนมะยงชิดก่อน ช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูมะยงชิด แต่มีเมนูฮิตมะยงชิด coffee สดชื่นพอสมควร เราก็มาดูพิพิธภัณฑ์ศิลปะเชียงใหม่ เป็นศูนย์รวมของงานศิลปะ มีทั้งแบบภาพวาด ทั้งภาพสีภาพน้ำมันที่สวยงามมากๆ มีการจัดเรียงงานศิลปะสื่อถึงธรรมะ ที่ทำให้เราได้เข้าใจในจิตวิญญาณ ผ่านผลงานศิลปะทำให้เราได้เข้าถึงธรรมะกับธรรมชาติ ใครที่ชอบงานศิลปะพลาดไม่ได้เลยกับที่นี่ เพราะคุณจะได้เห็นภาพวาดที่อลังการที่ประมาณมูลค่าไม่ได้ และภาพวาดตรงนี้ก็เป็นภาพวาดดินน้ำลมไฟ นอกจากภาพวาดแล้วงานปูนปั้นก็ทำได้เหมือนคนจริง ๆ มีการนำเรื่องราวประวัติศาสตร์ทางการเมือง มาเป็นงานปั้นให้ทุกคนได้ชม ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร อันนี้ผมก็ไม่รู้ใครมาเชียงใหม่อำเภอแม่ออน อย่าพลาดมาชมศิลปะที่งดงามอลังการ สื่อจิตวิญญาณของชีวิต และประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์